สวัสดีครับทุกท่าน ที่รักบอนไซสนทรายทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาชม ไม้สนทรายต้นหนึ่งนะครับ เป็นไม้โครงสร้าง น่าจะใกล้จบละ เป็นการลงลวดครั้งที่2นะครับของไม้สนทรายต้นนี้ ดูรอบๆกันนะครับ ดูมิติดูกิ่ง การวางกิ่ง อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ เป็นไม้ที่มองได้รอบนะครับต้นนี้ ออกแนวสไตล์ ไม้ คลาสสิกลู่ลมนิดหน่อย โอเคนะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะคลิปหน้าก็จะ มีต้นไหนมาให้ชมกันก็รอติดตามกันนะครับ